ねえにゃ誰かを笑い飛ばさなきゃ自分を許
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็นส่วนของการค้นพบแล้วก็การค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์หลาย ๆ ท่าน จนทำให้เราทราบว่า DNA เนี่ยมีโครงสร้างเป็นอย่างไรในเบื้องต้นนะครับในวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาทำความเข้าใจองค์ประกอบเชิงลึกที่เราเจอในโมเลกุลของ DNA หรือว่าสารพันธุกรรมของเรานะครับว่าองค์ประกอบย่อยที่เราจะเจอในสารพันธุกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็น DNA หรือ RNA เนี่ยเราจะเจออะไรอยู่ภายในนั้นบ้าง โครงสร้างรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร และเพราะเหตุใดหน่วยย่อยเหล่านั้นจึงสามารถต่อเป็นสายยาวทำให้เราเห็นโครงสร้างเป็นโมเลกุลใหญ่ได้ไปติดตามชมกันเลยครับ ก็จากคราวที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของ DNA ไปแล้วว่ามีนักวิทยาศาสตร์หลายคนนะครับที่ทำการศึกษาค้นคว้า แล้วก็ค้นพบว่าแท้จริงแล้วเนี่ย DNA หรือว่าสารพันธุกรรมชนิดต่างๆเนี่ยมีโครงสร้างสามมิติเป็นอย่างไร วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกว่าในโมเลกุลของ DNA เหล่านั้นเนี่ยมีรายละเอียดหรือว่ามีโครงสร้างที่ลึกซึ้งอะไรมากกว่านั้นอีก ในโมเลกุลของ DNA หรือสารพันธุกรรม อย่างเช่น RNA ก็จะประกอบไปด้วยหน่วยย่อยๆ จินตนาการง่ายๆว่าโมเลกุลของ DNA หรือ RNA เนี่ยจะเป็นสายโซ่สายยาว ซึ่งในโซ่เส้นยาวนั้นก็จะประกอบไปด้วยห่วงโซ่เส้นเล็กๆ ประกอบกันจำนวนมาก ซึ่งเมื่อสายยาวของ DNA หรือ RNA เนี่ยเราแทนด้วยโซ่ทั้งเส้นใช่ไหมครับ ดังนั้นหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดก็คือห่วงโซ่อันเล็กๆ 1 อันเนี่ยนะครับเราจะเรียกหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดอันนั้นว่านิวคลีโอไทด์ดังนั้นหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดที่เป็นองค์ประกอบของโครงสร้างของสารพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็น DNA หรือ RNA เราจะเรียกมันว่านิวคลีโอไทด์นั่นเอง ซึ่งโครงสร้างของนิวคลีโอไทด์นะครับจะประกอบไปด้วยโครงสร้าง 3 ส่วนย่อยได้แก่ 1 นะครับก็คือจะเป็นน้ำตาลนะครับที่เราเรียกว่าน้ำตาลแกน หรือว่า sugar backbone ซึ่งน้ำตาลแกนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตาลที่ประกอบไปด้วยคาร์บอน 5 อะตอม หรือที่เราเรียกว่าน้ำตาลเพนโทสนั่นเองครับ2นะครับก็จะเป็นส่วนของเบสไนโตรเจน ซึ่งการที่เราเรียกมันว่าเป็นเบสไนโตรเจนเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าโครงสร้างของมันเนี่ยประกอบไปด้วยอะตอมของธาตุไนโตรเจนเป็นหลักนั่นเองครับแล้วก็โครงสร้างในส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่3นะครับก็จะเป็นหมู่ฟอสเฟตนั่นเองนะครับซึ่งจากโครงสร้างนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าน้ำตาลแกนที่มีคาร์บอน 5 อะตอมเนี่ยจะมีทั้งเบสแล้วก็มีหมู่ฟอสเฟตมาเกาะติดอยู่กับโมเลกุลของน้ำตาลแกน โดยที่เบสไนโตรเจนนะครับจะเกาะติดอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 1 ของน้ำตาลแกน ในขณะที่หมู่ฟอสเฟตจะเกาะติดอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ของน้ำตาลแกนครับสำหรับโครงสร้างในส่วนแรกของนิวคลีโอไทด์นะครับก็จะเป็นโครงสร้างในส่วนของน้ำตาลแกนหรือว่า sugar backbone ซึ่งสารพันธุกรรมที่เราสนใจนะครับก็จะมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกันก็คือ DNA กับ RNA ดังนั้นเราจะมาพูดถึงในส่วนของน้ำตาลแกนของทั้งนิวคลีโอไทด์ที่เราพบใน DNA และ RNA ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับน้ำตาลแกนของ DNA นะครับเราก็จะพบโครงสร้างของน้ำตาลแกนของ DNA มีลักษณะเป็นดังนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าโครงสร้างที่เป็นน้ำตาลแกนของ DNA เราจะเห็นเป็นรูปทรงห้าเหลี่ยม ซึ่งเวลาเรานับตำแหน่งของคาร์บอนนะครับของน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลแกนเนี่ยเราจะนับคาร์บอนตามมุมที่เราพบในโครงสร้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตรงนี้ก็คือคาร์บอนตำแหน่งที่1นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 อันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่ 3 อันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่ 4 แล้วก็สุดท้ายคาร์บอนที่เกาะอยู่ตัวสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่ 5 นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับเวลาเรานับตำแหน่งของคาร์บอนเนี่ยเราก็จะมีลักษณะการนับนะครับ โดยเริ่มจากทิศทางที่เป็น 3 นาฬิกา ก็คือบริเวณนี้นะครับเราก็จะนับเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่1นะครับ แล้วก็ไล่ลำดับตามทิศของเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 ก็จะพบตรงนี้นะครับตำแหน่ง 3 ตามด้วยตำแหน่งที่ 4 ก็คาร์บอนตำแหน่งที่5นะครับดังที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของน้ำตาลแกนที่เราพบในนิวคลีโอไทด์ของ DNA ส่วนโครงสร้างของน้ำตาลแกนที่เราพบในนิวคลีโอไทด์ของ RNA นะครับก็จะมีโครงสร้างเป็นดังนี้นะครับ จากภาพที่ครูยกตัวอย่างไปนะครับ ครูอยากทราบว่านักเรียนสังเกตเห็นความเหมือนหรือความแตกต่างของโครงสร้างของน้ำตาลแกนที่เราพบในนิวคลีโอไทด์ของ DNA และ RNA อย่างไรบ้าง เอาสิ่งที่เหมือนก่อน สิ่งที่เหมือนกันในน้ำตาลแกนของนิวคลีโอไทด์ของใน DNA และ RNA ก็จะเป็นส่วนของจำนวนคาร์บอนนะครับ ทั้งน้ำตาลแกนของนิวคลีโอไทด์ทั้งใน DNA และ RNA เนี่ยจะมีคาร์บอนจำนวนเท่ากันนะครับ ก็คือมีคาร์บอน 5 อะตอมเป็นองค์ประกอบเหมือนกัน ดังนั้นนะครับสิ่งที่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับจำนวนของอะตอมของคาร์บอนที่เป็นองค์ประกอบของโครงสร้างในน้ำตาลนั่นเอง ทีนี้ในสิ่งที่แตกต่างกันล่ะครับ แตกต่างกันอย่างไรบ้างสำหรับความแตกต่างของโครงสร้างของน้ำตาลแกนที่เราพบในนิวคลีโอไทด์ของ DNA และ RNA นะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 จะมีความแตกต่างกัน ซึ่งจากภาพนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 ของน้ำตาลแกนที่เราพบในนิวคลีโอไทด์ของ DNA เราจะพบอะตอมของธาตุไฮโดรเจน ในขณะที่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 ของนิวคลีโอไทด์ที่เราพบใน RNA เราจะพบเป็นหมู่ OH แทนที่จะเป็นไฮโดรเจนอะตอมเดียว ดังนั้นความแตกต่างของโครงสร้างของน้ำตาลแกนที่เราพบในนิวคลีโอไทด์ของ DNA และ RNA เราจะสังเกตเห็นได้ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความแตกต่างของน้ำตาลแกนของนิวคลีโอไทด์ที่เราพบใน DNA และ RNA นะครับ เราก็จะพบในคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 เป็นหลักนะครับ ก็คือจะมีอะตอมของธาตุไฮโดรเจนสำหรับน้ำตาลแกนในนิวคลีโอไทด์ของ DNA ในขณะที่นิวคลีโอไทด์ของ RNA นะครับในน้ำตาลแกนจะพบหมู่ OH เกาะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 แทนนะครับ ดังนั้นนะครับจากภาพเนี่ยที่โมเลกุลของน้ำตาลแกนที่เป็นสีเทาด้านขวา หรือน้ำตาลแกนของ RNA เนี่ยนะครับจะเรียกโครงสร้างของน้ำตาลนี้ว่าน้ำตาลไรโบส ในขณะที่โมเลกุลของน้ำตาลแกนของ DNA นะครับเราจะพบว่าที่คาร์บอนตำแหน่งที่2เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำตาลไรโบสที่เราพบใน RNA แล้วมันมีออกซิเจนหายไป 1 ตัว ออกซิเจนหายไป 1 ตัว ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า deoxy ดังนั้นโครงสร้าง ของน้ำตาลแกนในรูปสีเหลืองเนี่ยครับจริงๆแล้วมันก็เป็นน้ำตาลไรโบสนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าออกซิเจนที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 มันหายไป 1 ตัวนั่นเองโครงสร้างในรูปสีเหลืองดังกล่าวนั้นเราจึงเรียกลักษณะน้ำตาลชนิดนี้ว่าน้ำตาลดีออกซีไรโบสเนื่องจากมีออกซิเจนหายไปที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 จำนวน 1 อะตอมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นสำหรับโครงสร้างในส่วนแรกของนิวคลีโอไทด์ของทั้งใน DNA และ RNA เนี่ยเราจะพบว่าถ้าเป็นน้ำตาลแกนที่เจอในนิวคลีโอไทด์ของ DNA จะเป็นน้ำตาลชนิดดีออกซีไรโบสส่วนในขณะที่น้ำตาลแกนที่เราพบในนิวคลีโอไทด์ของ RNA จะเป็นน้ำตาลไรโบสธรรมดานั่นเองครับสังเกตได้ง่ายๆจากคาร์บอนตำแหน่งที่2นะครับถ้าคาร์บอนตำแหน่งที่2เนี่ยมีธาตุ OH ติดอยู่แบบนี้เนี่ยเราก็ทราบได้ทันทีเลยว่าน้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลไรโบสแต่ถ้าที่คาร์บอนตำแหน่งที่2เราพบว่าออกซิเจนหายไป1ตัวแบบนี้เราเห็นแค่ไฮโดรเจนอยู่เพียงแค่อะตอมเดียวเพียวๆแบบนี้เนี่ยน้ำตาลชนิดนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นน้ำตาลดีออกซีไรโบสนั่นเองครับในส่วนต่อมานะครับก็คือโครงสร้างในส่วนที่2นะครับก็คือเบสไนโตรเจนนะครับสำหรับกลุ่มของเบสไนโตรเจนเนี่ยเราจะแบ่งกลุ่มของเบสตามโครงสร้างออกได้เป็น2กลุ่มหลักๆนะครับก็คือเบสในกลุ่มพิวรีนและเบสในกลุ่มไพริมิดีนนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าโครงสร้างของเบสในกลุ่มของพิวรีนเนี่ยนะครับจะมีลักษณะโครงสร้างที่เป็นวง2วงติดกันก็คือวงห้าเหลี่ยมกับวงหกเหลี่ยมในขณะที่เบสในกลุ่มไพริมิดีนเนี่ยจะเป็นเบสที่มีโครงสร้างเป็นวงหกเหลี่ยมเพียงวงเดียวดังนั้นหลักการจำของครูก็คือเบสในกลุ่มพิวรีนเนี่ยพิวรีนมี2พยางค์ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยโครงสร้างไหนที่มี2วงก็ตรงกับ2พยางค์ก็คือพิวรีนนั่นเองในขณะที่อีกอันนึงเนี่ยมีโครงสร้างเป็นหกเหลี่ยมเราก็ไม่ต้องจำเนาะก็คือเหลืออีกอันนึงก็จะเป็นไพริมิดีนไปโดยปริยายซึ่งเบสในกลุ่มพิวรีนนะครับก็จะประกอบไปด้วยเบส2ชนิดนะครับได้แก่เบส A หรือเบสอะดีนีนและเบส G ก็คือเบสกวานีนครับในขณะที่เบสในกลุ่มไพริมิดีนนะครับจะประกอบไปด้วยเบส3ชนิดได้แก่1นะครับก็คือเบสไซโทซีน2นะครับก็คือเบสไทมีนและอันสุดท้ายนะครับอันที่3ก็คือเบสยูราซิลซึ่งเบส T หรือเบสไทมีนจะเป็นเบสที่พบใน DNA เท่านั้นนะครับในขณะที่เบส U หรือยูราซิลจะพบได้ใน RNA เท่านั้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโครงสร้างของเบสไทมีนและเบสยูราซิลมีความคล้ายคลึงกันมากแต่จะแตกต่างกันตรงที่โมเลกุลของเบสไทมีนจะมีหมู่ CH3 หรือหมู่มีเทนนะครับในขณะที่ตัวอื่นไม่มีเลยแล้วเราจะแยกเบสไทมีนกับเบสยูราซิลออกจากเบสไซโทซีนได้อย่างไรก็ไม่ยากเลยครับสำหรับเบสไซโทซีนเนี่ยจะเป็นเบสเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่มีหมู่ NH2 ในขณะที่เบสตัวอื่นเนี่ยไม่มีแล้วในกลุ่มของเบสพิวรีนเราจะแยกออกจากกันได้ยังไงระหว่างเบส A กับเบส G ถึงแม้ว่าทั้งเบส A และเบส G นะครับจะมีหมู่ NH2 เหมือนกันนะครับแต่ว่าจุดสังเกตที่ง่ายมากเราจะสังเกตว่าเบส G จะมีบริเวณที่เป็นคาร์บอนที่เชื่อมพันธะคู่กับออกซิเจนอยู่ในขณะที่เบส A ไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยก็สังเกตจาก C double bond O ตรงนั้นได้ ก็จะสามารถแบ่งแยกระหว่างเบส A กับเบส G ได้นั่นเอง ดังนั้นโดยสรุปถ้านักเรียนอยากจะจำแนกเบสก่อนเนี่ยนักเรียนจำแนกก่อนเลยว่าเบสนั้นเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของพิวรีนหรือไพริมิดีนโดยสังเกตจากจำนวนวงของโครงสร้าง หลังจากนั้นค่อยมาวิเคราะห์ว่าเบสชนิดนั้นเป็นเบสอะไรจากการเชื่อมหมู่ฟังก์ชันหรืออะตอมที่เจอในโครงสร้างนั้นนะครับถ้าเป็นในกลุ่มพิวรีนจะแยก A กับ G ออกจากกันได้ให้สังเกตที่ C double bond O ในขณะที่ถ้าเป็นเบสในกลุ่มไพริมิดีนดูก่อนเลยว่าถ้ามี NH2 ปุ๊บเป็นไซโทซีนทันที และถ้ามี CH3 ปุ๊บก็จะเป็นเบสไทมีนทันที ที่เหลือก็จะเป็นยูราซิลครับ ดังนั้นนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่านิวคลีโอไทด์1นิวคลีโอไทด์เนี่ยจะสามารถมีเบสเกาะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 1 ได้เพียงแค่ชนิดเดียวตัวเดียวเท่านั้น ดังนั้นนิวคลีโอไทด์ที่เราสามารถพบได้นะครับใน DNA เราจึงสามารถพบนิวคลีโอไทด์ได้ทั้งหมด 4 ชนิด ก็คือนิวคลีโอไทด์ที่เราเรียกว่าเป็นนิวคลีโอไทด์ A นะครับเนื่องจากว่ามันมีเบส A ติดอยู่นะครับต่อมาก็จะเป็นนิวคลีโอไทด์ G นิวคลีโอไทด์ C และนิวคลีโอไทด์ T ตามลำดับนะครับนะพูดง่ายๆก็คือใน DNA เราจะพบนิวคลีโอไทด์4ชนิดก็คือ A G C T นั่นเอง ในขณะที่ RNA เราก็จะพบนิวคลีโอไทด์4ชนิด เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือจะเป็น A G C และ U อย่างที่บอกว่า T เจอได้แค่ใน DNA เท่านั้นนะฮะ ส่วน U เจอได้ใน RNA เท่านั้น ดังนั้นใน DNA และ RNA เราจะเจอนิวคลีโอไทด์ที่มีเบส A G C ได้เหมือนกัน แต่นิวคลีโอไทด์ที่เราสามารถเจอได้จำเพาะเจาะจงแตกต่างกัน เราจะเจอนิวคลีโอไทด์ T ใน DNA เท่านั้น และเราจะเจอนิวคลีโอไทด์ U ใน RNA เท่านั้นนั่นเองครับจากนิวคลีโอไทด์ที่เป็นหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดของสารพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็น DNA หรือ RNA ก็ตามนะครับ แล้วนิวคลีโอไทด์เหล่านั้นจะมาต่อกันเป็นโมเลกุลสายยาวได้อย่างไร ในสไลด์นี้หน้าก็จะใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องชี้โครงสร้างให้ดูแบบนี้เนาะวิธีการต่อสายยาวของนิวคลีโอไทด์นะครับเพื่อให้ได้เป็นโมเลกุลที่มีความยาวมากขึ้นเนี่ยจะต้องมีการสร้างพันธะระหว่างนิวคลีโอไทด์2นิวคลีโอไทด์นะครับโดยตำแหน่งของการสร้างพันธะจะเกิดที่คาร์บอนตำแหน่งที่3นะครับของนิวคลีโอไทด์นิวคลีโอไทด์หนึ่งเชื่อมต่อกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 5 บริเวณหมู่ฟอสเฟตของอีกนิวคลีโอไทด์หนึ่งนะครับซึ่งปฏิกิริยาในการต่อพันธะระหว่างนิวคลีโอไทด์นะครับก็จะมีชื่อปฏิกิริยาว่าปฏิกิริยา dehydration นะครับหรือปฏิกิริยาในการดึงน้ำออก ปกติแล้วเนี่ยน้ำก็จะมีสูตรทางเคมีว่า H2O ถูกไหมครับก็มีอะตอมของธาตุไฮโดรเจน 2 ตัว แล้วก็มีอะตอมของธาตุออกซิเจนอีก 1 ตัวนะครับในที่นี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าออกซิเจน 1 อะตอมกับไฮโดรเจน 1 อะตอมเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 ของนิวคลีโอไทด์นิวคลีโอไทด์หนึ่งซึ่งในที่นี้คือนิวคลีโอไทด์ด้านบนนะเนาะนะครับกับไฮโดรเจนอีกตัวหนึ่งที่จะต้องดึงออกมา แล้วมารวมกับไอ้เจ้า OH เมื่อกี้นี้นะครับแล้วรวมกันแล้วก็จะได้เป็น H2O เกิดเป็นโมเลกุลของน้ำในปฏิกิริยาการดึงน้ำออกหรือ dehydration เนี่ยไฮโดรเจนนี้ก็จะเป็นตัวของอิเล็กตรอนนะครับที่เกาะติดอยู่กับออกซิเจนของหมู่ฟอสเฟตซึ่งหมู่ฟอสเฟตจะเกาะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ของนิวคลีโอไทด์อีกนิวคลีโอไทด์หนึ่งในที่นี้ก็คือนิวคลีโอไทด์ทางด้านล่างนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยอะตอมของธาตุไฮโดรเจนก็สามารถมาติดบริเวณหมู่ฟอสเฟตตรงนี้ได้ แต่ในที่นี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าออกซิเจนติดประจุลบของอิเล็กตรอนไว้เนื่องจากว่าแขนมันไม่ได้ต่อกับอะตอมของธาตุใดอยู่นั่นเอง จึงมีแขนว่าง1แขน เป็นสาเหตุทำให้ติดประจุลบของอิเล็กตรอนนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับในปฏิกิริยาการดึงน้ำออกเขาก็จะทำการดึงตัวของ OH ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 ของนิวคลีโอไทด์ทางด้านบน และดึงไฮโดรเจนหรือในที่นี้ก็คืออิเล็กตรอนนะครับในหมู่ฟอสเฟตที่อยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ของนิวคลีโอไทด์อีกนิวคลีโอไทด์หนึ่งออกมา เพราะฉะนั้นเมื่อดึงแล้วนะครับหนูจะสังเกตเห็นว่าที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 ของนิวคลีโอไทด์ด้านบนจะมีแขนว่างอยู่ 1 แขน ในขณะที่ทางด้านล่างออกซิเจนที่อยู่ที่หมู่ฟอสเฟตตัวนี้ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ของอีกนิวคลีโอไทด์หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีแขนว่างอีก 1 แขนเช่นเดียวกันออกซิเจนต้องมี 2 แขนถูกไหมฮะแต่ในที่นี้เนี่ยออกซิเจนมีแขนเพียงแค่แขนเดียว ดังนั้นเนี่ยเท่ากับว่าบริเวณของคาร์บอนตำแหน่งที่ 3 ของนิวคลีโอไทด์ทางด้านบน จะสามารถเชื่อมติดกับอีกนิวคลีโอไทด์หนึ่งได้ ดังนั้นเนี่ยเราจะพบว่าแขนที่ว่างอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 ตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมติดกับแขนที่ว่างอยู่ที่เราเจอที่หมู่ฟอสเฟตของอีกนิวคลีโอไทด์หนึ่งได้ ดังนั้นลักษณะการเชื่อมพันธะก็จะเชื่อมแบบนี้ครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าจะมีเส้นสีแดงในการเชื่อมนิวคลีโอไทด์2นิวคลีโอไทด์เข้าด้วยกัน และเมื่อนิวคลีโอไทด์ที่เชื่อมติดกันแล้วดังกล่าวมันต้องการที่จะไปเชื่อมต่อกับนิวคลีโอไทด์อันต่อๆไป เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นแบบเดิมนะครับ ก็คือเกิดปฏิกิริยา dehydration หรือการดึงน้ำออกนะครับ ก็จะดึงออกแบบนี้ เหมือนเดิมก็จะเกิดแขนว่างที่คาร์บอนตัวที่ 3 ของนิวคลีโอไทด์หนึ่งกับคาร์บอนตัวที่ 5 ของนิวคลีโอไทด์อีกนิวคลีโอไทด์หนึ่งจึงสามารถที่จะเชื่อมพันธะดังกล่าวอันนี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับนิวคลีโอไทด์ที่มีหลายๆ อันจึงสามารถที่จะเชื่อมต่อกันแล้วเกิดเป็นนิวคลีโอไทด์สายที่ยาวขึ้นได้ หรือที่เราเรียกว่าโพลีนิวคลีโอไทด์นั่นเองนะครับพันธะที่นักเรียนเห็นนะครับมีชื่อพันธะว่าพันธะฟอสโฟไดเอสเตอร์โดยจากชื่อนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีคำว่า di ที่แปลว่า 2 แล้วก็ตามด้วยคำว่าเอสเตอร์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าในพันธะนี้เราจะต้องเจอพันธะเอสเตอร์2ตำแหน่ง แล้วพันธะเอสเตอร์อยู่ตรงไหนบ้างนะครับพันธะเอสเตอร์จะเกิดขึ้นระหว่างอะตอมของธาตุออกซิเจนกับธาตุคาร์บอน เพราะฉะนั้นเนี่ยจากรูปนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าอะตอมของคาร์บอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็สร้างพันธะต่อมาเชื่อมติดกับออกซิเจน ดังนั้นเนี่ยเส้นสีแดงตรงนี้ก็นับว่าเป็นพันธะเอสเตอร์1ตำแหน่ง แล้วพันธะเอสเตอร์อีก1ตำแหน่งอยู่ตรงไหน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเห็นป่ะนี่คือคาร์บอน ซึ่งคาร์บอนก็สร้างพันธะต่อกับออกซิเจนของหมู่ฟอสเฟตถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพันธะเอสเตอร์อีกตำแหน่งหนึ่งก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ดังนั้นตอนนี้เราเจอพันธะเอสเตอร์2ตำแหน่งแล้ว แต่พันธะเอสเตอร์2ตำแหน่งเนี้ยจะถูกคั่นกลาง หรือพูดง่ายๆก็คือถูกดึงเชื่อมเอาไว้ด้วยหมู่ฟอสเฟตที่ อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นนะครับพันธะนี้ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นพันธะฟอสโฟไดเอสเตอร์ เนื่องจากว่ามีหมู่ฟอสเฟตที่คอยเชื่อมพันธะเอสเตอร์ 2 พันธะที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมนิวคลีโอไทด์2นิวคลีโอไทด์เอาไว้ด้วยกันนั่นเองครับ ดังนั้นโดยสรุปเราจึงบอกได้ว่านิวคลีโอไทด์จะสามารถมาประกอบกันกลายเป็นสายยาวมากขึ้นได้ จะต้องอาศัยการเกิดพันธะฟอสโฟไดเอสเตอร์ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับว่าพันธะฟอสโฟไดเอสเตอร์จะเป็นพันธะที่เชื่อมระหว่างคาร์บอนตำแหน่งที่ 3 และคาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ระหว่างนิวคลีโอไทด์2นิวคลีโอไทด์ดังนั้นเนี่ยปลายด้านหนึ่งจะต้องไม่มีการเชื่อมติดกันที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 และปลายอีกด้านหนึ่งก็จะไม่มีการเชื่อมติดกันที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 เพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตเห็นอะไรนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าถ้าคาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ไม่มีการเชื่อมพันธะใด ๆ นักเรียนจะพบหมู่ฟอสเฟตค้างไว้ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ดังนั้นที่ปลายด้านใดก็ตามที่ปรากฏหมู่ฟอสเฟตเอาไว้ เราจะเรียกปลายด้านนั้นว่า 5 prime end หรือว่าปลายด้าน 5 prime ทำไมปลายด้านที่มีหมู่ฟอสเฟตจึงได้ชื่อว่าเป็นปลาย 5 prime นักเรียนก็ต้องถามตัวเองว่าหมู่ฟอสเฟตเนี่ยเกาะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่เท่าไหร่ของนิวคลีโอไทด์ใช่แล้วเกาะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลายด้านในที่เจอหมู่ฟอสเฟตจึงได้ชื่อว่าเป็นปลายด้าน 5 prime end นั่นเอง ในขณะที่ปลายอีกด้านหนึ่งของสายนิวคลีโอไทด์ถ้าปลายอีกด้านหนึ่งเป็นด้าน 5 prime end หรือปลายด้าน 5 prime แล้ว ไล่ลงมาเรื่อยๆ อีกด้านหนึ่งเราก็จะต้องเจอบริเวณที่ OH ยังค้างอยู่ ถ้าที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 มันต้องการจะเชื่อมพันธะหนูสังเกตว่า OH จะต้องถูกดึงออก OH จะต้องถูกดึงออกถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลายด้านใดก็ตามที่มันสุดแล้วอ่ะไม่ได้สร้างพันธะต่อกับนิวคลีโอไทด์อันอื่นอันใดอีกแล้ว ปลายด้านนี้จะต้องมี OH ค้างอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลายที่มี OH ค้างอยู่แบบนี้เราจะเรียกปลายด้านนี้ว่า 3 prime end หรือว่าปลายด้าน 3 prime เหตุผลเดิมเลยทำไมปลายด้านนี้จึงเรียกว่าปลายด้าน 3 prime OH ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นนิวคลีโอไทด์ของ DNA หรือ RNA ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 จะต้องเจอหมู่ OH เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยปลายด้านที่เหลือ OH ทิ้งไว้ตรงนี้เราจึงเรียกมันว่าปลายด้าน 3 prime เพราะว่า OH มันเกาะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่านิวคลีโอไทด์จะสั้นหรือจะยาวมากแค่ไหนก็แล้วแต่เราจะเห็นปลาย 2 ด้านนี้ปรากฏอยู่เสมอ ก็คือปลายด้าน 5 prime end หรือปลายด้านที่มีหมู่ฟอสเฟตและปลายอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปลาย 3 prime end หรือว่าปลายด้าน 3 prime ที่มีหมู่ OH เกาะอยู่นั่นเองครับ ในประเด็นการต่อสายยาวของนิวคลีโอไทด์เพียง 1 สายเนี่ยเราก็ได้ทำความเข้าใจไปแล้วว่ามันจะมีการต่อสายยาวขึ้นได้อย่างไรนะครับ แต่จากการศึกษานะครับโมเดลของคุณวัตสันและคุณคลิกเนี่ยเขาได้กล่าวไว้ว่า DNA เนี่ยเป็นสายคู่ใช่ไหมครับไม่ใช่สายเดี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยจากภาพเนี่ยเป็นการต่อนิวคลีโอไทด์เพียงแค่ 1 สายเท่านั้น แต่ใน DNA จำเป็นที่จะต้องมี 2 สายถูกไหมครับ ดังนั้นอีกสายหนึ่งก็จะมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อมีนิวคลีโอไทด์อีกสายหนึ่งแล้ว 2 สายนี้จะเชื่อมติดกันยังไงล่ะ แน่นอนนะครับ การที่ 2 สายนี้มันจะเชื่อมติดกันได้เนี่ย มันก็จะต้องมีพันธะอะไรบางอย่างที่เชื่อมระหว่างนิวคลีโอไทด์2สายนี้เข้าไว้ด้วยกันถูกไหมครับ แล้วพันธะดังกล่าวเนี่ยมันจะเชื่อมตรงไหนล่ะ นักเรียนก็ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่คุณเออร์วินชากาฟเนี่ยเขาได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเบสคู่สม ในตอนนั้นเนี่ยคุณชากาฟเขาได้สรุปว่าเบส A เนี่ยจะมีปริมาณเท่ากับเบส T ถูกไหมครับ ในขณะที่เบส G จะมีปริมาณเท่ากับเบส C ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเราก็คาดคะเนได้ว่าการสร้างพันธะเชื่อมติดกันระหว่างเบสเนี่ยเบส A น่าจะต้องมาเข้าคู่กับเบส T ในขณะที่เบส G ก็จะเข้าคู่กับเบส C นั่นเองนะครับ จากในตัวอย่างเนี่ยที่นักเรียนเห็นในภาพเนี่ยสีเขียวเบสสีเขียวที่เราเห็นนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเบส A หรือเบสอะดีนีน ในขณะที่เบสสีส้มตรงนี้ก็จะเป็นเบส T หรือเบสไทมีนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยแน่นอนถ้าเบส2ชนิดนี้เนี่ยครับเป็นเบสคู่สมกัน มันก็สามารถที่จะมาเข้าคู่หรือจับคู่กันได้ ลักษณะของการจับคู่หรือการสร้างพันธะก็จะเกิดลักษณะพันธะแบบนี้ เพราะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดพันธะแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะสังเกตว่าสายโพลีนิวคลีโอไทด์ทั้ง2สายเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมติดกันได้ โดยอาศัยพันธะที่เกิดขึ้นระหว่างเบสคู่สมนั่นเอง และที่ด้านล่างล่ะครับสีม่วงที่นักเรียนเห็นคือเบส C นะครับหรือเบสไซโทซีน สีเหลืองที่นักเรียนเห็นคือเบส G หรือเบสกวานีน ลักษณะการสร้างพันธะนะครับก็จะมีการสร้างพันธะแบบนี้
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าสายนิวคลีโอไทด์นั้นเนี่ยจะมีความยาวมากเท่าไหร่ก็ตาม นิวคลีโอไทด์จะต้องมีการสร้างพันธะเชื่อมติดกันระหว่างเบสที่เป็นเบสคู่สมกันให้ได้ตลอดทั้งสาย แล้วพันธะที่เกิดขึ้นระหว่างเบสเนี่ยเป็นพันธะอะไรล่ะ นักเรียนลองสังเกตนะครับ ในพันธะเนี่ยในเส้นประตรงนี้นะครับ มันจะเกิดขึ้นระหว่างบริเวณที่มีธาตุไฮโดรเจนเสมอ อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็คือในเบสอะดีนีนก็จะมี NH2 ถูกไหมครับ ที่บริเวณนี้ที่มีไฮโดรเจนเนี่ยก็จะสร้างพันธะเชื่อมติดกับออกซิเจนของเบสในอีกโมเลกุลหนึ่ง เช่นเดิมตรงนี้มีไฮโดรเจนถูกไหมครับ ก็ไปเชื่อมติดกับอะตอมของธาตุใดๆธาตุอื่นๆนั่นแหละนะครับในโมเลกุลอีกโมเลกุลหนึ่งได้ มันจะเป็นแบบนี้ไปเสมอที่ใดก็ตามที่มีอะตอมของธาตุไฮโดรเจนอยู่สามารถที่จะสร้างพันธะเชื่อมติดกับอะตอมเพื่อนบ้านได้ เป็นอะตอมอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นไฮโดรเจนกับไฮโดรเจนเท่านั้น เป็นไฮโดรเจนกับอะตอมอื่นๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะพันธะที่เชื่อมระหว่างเบสในสายนิวคลีโอไทด์ทั้ง2สายเนี่ยพันธะที่เป็นเส้นประในภาพอันนั้นก็คือพันธะไฮโดรเจนนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับตอนนี้เรามีพันธะที่ทำความรู้จักเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งพันธะก็คือพันธะไฮโดรเจนนะครับแต่พันธะไฮโดรเจนเนี่ยจะเป็นพันธะที่มีความสำคัญ ในการเชื่อมสายนิวคลีโอไทด์2สายเนี่ยให้มาเข้าคู่กันได้ ตามโมเดลที่คุณวัตสันและคุณคริกได้กล่าวเอาไว้นั่นเองครับซึ่งจากภาพนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าโมเลกุลของ DNA ก็จะเป็นไปตามที่คุณวัตสันและคุณคริกกล่าวไว้ในเบื้องต้นว่าเป็นสายคู่ และสายคู่ที่มันมาเข้าคู่กันเนี้ยจะมีทิศทางแบบตรงข้ามกัน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าปลายด้านซ้ายตรงเนี้ยจะมีทิศทางครูนับจากบนลงล่างเนาะจะมีทิศทางจากด้าน 5 prime แล้วก็ลงมาด้าน 3 prime ข้างล่าง ในขณะที่อีกสายหนึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าด้านบนจะเป็นด้าน 3 prime และด้านล่างก็จะเป็นด้าน 5 prime สวนทางกันนั่นเองนะครับก็จะเป็นไปตามที่คุณวัตสันและคุณคริกกล่าว ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีโครงสร้างแบบเต็มรูปแบบแบบนี้แล้วเนี่ยครับเวลาที่เราจะเขียนให้คนเขาเข้าใจได้ง่ายๆว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรากำลังศึกษานิวคลีโอไทด์ที่มีลำดับเบสเป็นอย่างไร แน่นอนเราก็จะต้องเขียน 1 ทิศทางและ 2 นิวคลีโอไทด์ที่เราพบในสายสายนั้นนะครับ แต่การที่เราจะเขียนนิวคลีโอไทด์เนี่ย ส่วนที่ทำให้มีความแตกต่างกันในนิวคลีโอไทด์แต่ละนิวคลีโอไทด์เนี่ยก็คือเบสถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสัญลักษณ์ที่เราจะเขียนแทนนิวคลีโอไทด์เราก็จะเขียนเป็นตัวอักษรของเบสแทนนิวคลีโอไทด์1นิวคลีโอไทด์นั่นเอง ตัวอย่างเช่นนะครับ จากโครงสร้างใหญ่เนี่ยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าด้านบนคือด้าน 5 prime ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เขียนไว้ก่อนเลยด้านบนว่า 5 prime หลังจากนั้นเราก็ไล่มาว่าจากบริเวณที่เป็น 5 prime เนี่ยเราเจอเบสอะไรเป็นลำดับแรก ซึ่งจากรูปเนี่ยก็จะเป็นเบส A ถูกไหมครับแล้วเนี่ย 5 prime เสร็จแล้วเราก็เขียนนิวคลีโอไทด์ต่อมาเลยว่าอ่ะอันนี้คือนิวคลีโอไทด์ที่เจอเบส A เราก็เขียนตัว A 1 ตัวแบบนี้ ตัวต่อไปนักเรียนเจออะไรครับ นักเรียนเจอนิวคลีโอไทด์ที่เป็นเบส C ถูกไหมครับลำดับต่อไปนักเรียนก็เขียนตัว C ต่อลงมา ตัวต่อไปเจออะไรก็กลับมาเจอตัว A อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับนักเรียนก็เขียนตัว A อีกรอบหนึ่งนั่นเอง แล้วหมดหรือยังสายนี้หมดแล้วใช่ไหมครับหมดแล้วเราก็ต้องเจอปลายด้าน 3 prime end ถูกไหมก็เขียน 3 prime end จบ อันนี้ก็เป็นการเขียนสัญลักษณ์อย่างย่อนะครับแทนนิวคลีโอไทด์สายใหญ่1นิวคลีโอไทด์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับสายที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นด้าน 3 prime end ก่อนใช่ไหมดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยด้านบนนักเรียนก็จะต้องเขียนว่าเป็น 3 prime end ขึ้นมาก่อน แล้วก็ไล่ลงมาว่าหลังจากที่เรานับ 3 prime end แล้วเนี่ยเบสตัวแรกที่เราเจอ หรือว่านิวคลีโอไทด์ตัวแรกที่เราเจอเนี่ยเราเจออะไร แล้วเบสตัวแรกที่นักเรียนพบคือเบสอะไรครับ ก็คือเบส T ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเขียนด้าน 3 prime end แล้วเนี่ยเราก็จะเขียนชนิดของนิวคลีโอไทด์ตัวแรกที่เราพบนะครับก็คือตัว T นะครับลำดับต่อมาเราเจอเบส G ถูกไหมครับ เราก็เขียนในลำดับต่อมาว่าเป็นเบส G และสุดท้ายเราเจอเบส T เราก็เขียนลำดับต่อมาว่าเป็นเบส T นั่นเอง และเมื่อเราเขียนจนครบหมดแล้วทั้งสายเนี่ยปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะเจอหมู่ฟอสเฟตซึ่งเป็นปลายจบทางด้าน 5 prime end ถูกไหมครับ หลังจากที่เราเขียนนิวคลีโอไทด์ตัวสุดท้ายแล้วเราก็กลับมาเขียนด้าน 5 prime end อีกรอบหนึ่งก็เป็นอันจบ ดังนั้นทั้ง 2 สายเนี่ยเราก็เลยสามารถเขียนโครงสร้างอย่างง่ายนะครับได้ดังภาพด้านขวาล่างที่นักเรียนเห็นนั่นเอง แล้วถ้าเราอยากเขียนโครงสร้างแบบง่ายกว่านั้นอีกที่อยู่ในลักษณะบรรทัดแบบแนวนอน นักเรียนก็เขียนแบบเดิมนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าสลับจากแนวตั้งมาเป็นแนวนอนแค่นั้นเองนิวคลีโอไทด์สายด้านซ้ายเนี่ยครูจะมาเขียนตรงนี้เนาะแล้วก็เขียน 5 prime แล้วก็เป็น ACA ดังนั้นเนี่ยในสายนิวคลีโอไทด์ด้านซ้ายก็จะประกอบไปด้วยนิวคลีโอไทด์ทั้งหมด3นิวคลีโอไท เรียงลำดับชนิดของนิวคลีโอไทด์ก็จะเป็นนิวคลีโอไทด์ที่มีเบส A เบส C และเบส A ตามลำดับ จับคู่กับอีกสายหนึ่งนะครับก็คือสายทางด้านล่างนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าก็คือเริ่มที่ปลายด้าน3 prime นะครับแล้วก็เรียงลำดับของนิวคลีโอไทด์นะครับแล้วก็จะเจอเบส T เบส G แล้วก็เบส T แล้วก็จบด้วยด้าน5 prime ตามลำดับนะครับก็จะเป็นการเขียนสัญลักษณ์ของโมเลกุลของ DNA อย่างง่ายนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับโดยสรุปก็คือหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดที่เราสามารถพบได้ในสารพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็น DNA หรือ RNA จะเรียกว่านิวคลีโอไทด์ซึ่งนิวคลีโอไทด์จะมีองค์ประกอบ 3 ส่วนก็คือ 1 น้ำตาลแกน 2 เบสไนโตรเจน และ 3 ก็คือหมู่ฟอสเฟตสำหรับน้ำตาลแกนที่เราพบใน DNA นะครับจะเป็นน้ำตาลชนิดดีออกซีไรโบสในขณะน้ำตาลแกนที่เราพบใน RNA เราจะพบเป็นน้ำตาลไรโบสครับในแง่ของเบสก็จะมีเบสด้วยกันทั้งหมด 2 กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือเบสพิวรีนและเบสไพริมิดีนเบสพิวรีนก็จะมีโครงสร้างเป็นวงห้าเหลี่ยมและหกเหลี่ยม 2 วงเนาะติดกัน ในขณะที่เบสในกลุ่มไพริมิดีนจะเป็นเบสที่มีโครงสร้างเป็นหกเหลี่ยมวงเดียวเบสพิวรีนก็จะประกอบไปด้วยเบส A และเบส G ในขณะที่เบสในกลุ่มไพริมิดีนก็จะมีเบส C เบส T และเบส U จากนิวคลีโอไทด์ที่เป็นหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดของโมเลกุลของสารพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็น DNA หรือ RNA สำหรับใน DNA ที่เราบอกว่าโมเลกุลของ DNA จะเป็นลักษณะสายคู่แบบทิศทางตรงข้าม การที่ DNA จะมีสายที่มีลักษณะยาวมากขึ้นได้ จะเกิดจากการที่นิวคลีโอไทด์ทำการสร้างพันธะที่เรียกว่าฟอสโฟไดเอสเตอร์เชื่อมติดกันระหว่างนิวคลีโอไทด์แต่ละนิวคลีโอไทด์นั่นเอง โดยพันธะฟอสโฟไดเอสเตอร์จะเกิดขึ้นระหว่างคาร์บอนตำแหน่งที่ 3 ของนิวคลีโอไทด์หนึ่งกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ของอีกนิวคลีโอไทด์หนึ่งส่วน DNA 2 สายนั้นจะมีการเชื่อมติดกันเป็นสายคู่ได้อย่างไร ก็จะเกิดจากการสร้างพันธะไฮโดรเจนระหว่างเบสคู่สมของนิวคลีโอไทด์ทั้ง 2 สาย โดยพันธะไฮโดรเจนจะเชื่อมระหว่างเบส A ในนิวคลีโอไทด์สายหนึ่งกับเบส T ในนิวคลีโอไทด์อีกสายหนึ่ง ในขณะที่เบส G ในนิวคลีโอไทด์สายหนึ่งก็จะสร้างพันธะไฮโดรเจนเชื่อมกับเบส C ในอีกนิวคลีโอไทด์สายหนึ่งนั่นเองครับครูเพิ่มเติมให้เล็กน้อยนะครับในส่วนของการสร้างพันธะไฮโดรเจนระหว่างเบสคู่สม เพื่อทำให้ DNA เนี่ยมีลักษณะเป็นโมเลกุลที่ประกอบไปด้วยสายคู่ พันธะไฮโดรเจนที่เชื่อมระหว่างเบส A สีเขียวกับเบส T สีส้มเนี่ยจะมีจำนวนพันธะไฮโดรเจนเพียง 2 พันธะ ในขณะที่พันธะไฮโดรเจนที่เชื่อมระหว่างเบส C สีม่วงกับเบส G สีเหลืองในภาพนั้นนะครับจะประกอบไปด้วยพันธะไฮโดรเจนทั้งหมด 3 พันธะทั้งหมดทั้งมวลนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นว่าโครงสร้างของ DNA โดยละเอียดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับซึ่งในตอนนี้เราก็มีพื้นฐานมากเพียงพอที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับคุณสมบัติของสารพันธุกรรมต่อยอดมากขึ้นแล้วนะครับในครั้งต่อไปเราจะมาทำความเข้าใจกันว่าสารพันธุกรรมเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับมีคุณสมบัติอะไรบ้าง และในคุณสมบัติเหล่านั้นเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรนะครับก็เอาไว้ติดตามชมกันในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ああ、僕はまだ信じてる心ない君に。